ช่างสุขสันต์ครบเครื่องเรื่องแอร์บ้าน
สวัสดีครับผมช่างสุขสันต์ครบเครื่องเรื่องแอร์บ้านครับผมในวันนี้ผมมาติดตั้งเครื่องปรับอากาศที่เจษฎาหกนะครับ แถววังน้อยเนาะ อันนี้จะเป็นแอร์ Daikin inverter นะฮะใช้น้ำยา R สามสิบสอง นะครับผม ตัวนี้นะฮะทำไมถึงต้องเลือกใช้แอร์ Daikin รุ่นนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับ ความประหยัดไฟนะฮะพูดถึงเรื่องของความประหยัดไฟ แน่นอนว่าจะประหยัดไฟกว่าแอร์รุ่นธรรมดาเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า แล้วก็เรื่องของความเย็นเนี่ยมันเสถียรกว่าแอร์ตัวธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้ตอนนี้เป็นน้ำยา R สามสิบสอง เป็นน้ำยาตัวใหม่นะครับ ก็ จะทำความเย็น ได้มากกว่า R สี่ศูนย์ เอ แล้วก็ได้มากกว่า R ยี่สิบสอง นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้คือ R ยี่สิบสอง ก็หมดแล้ว ก็คือว่าเขาไม่ ใช้น้ำยา R ยี่สิบสอง แล้ว ส่วนใหญ่ตอนนี้คือใช้มีเพียงแค่ซ่อมบำรุงเท่านั้นนะครับ ที่นำเข้าเข้ามานะ เพราะว่าแอร์ตัวใหม่ก็จะใช้เป็น R สามสิบสอง หมดแล้วนะครับผม
สงสัยละสิ ทำไมต้องสารทำความเย็น R สามสิบสอง เพราะสารทำความเย็น R สามสิบสอง มีค่าการทำลายโอโซนเป็นศูนย์ คือไม่ทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนนั่นเอง มีผลต่อภาวะโลกร้อนเพียง หกร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งลดลงไปมากกว่า สาม เท่าของสารทำความเย็นปัจจุบัน และที่สำคัญประสิทธิภาพการทำความเย็นมากกว่ารุ่นเก่า ทำให้ตัวเครื่องทำความเย็นได้เร็วขึ้น ประหยัดพลังงานและประหยัดเงินอีกด้วย ทั้งยังใช้สารทำความเย็นน้อยกว่าเดิม และสามารถเติมสารทำความเย็นได้เลย โดยไม่ต้องถ่ายของเดิมออกทั้งหมด อย่างนี้สิ ถึงเรียกว่าเป็นมิตรกับธรรมชาติอย่างแท้จริง
โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยค่าความประหยัดไฟนะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ห้า นะครับ สิบเจ็ดจุดสี่ห้า นะครับ แล้วก็แอร์ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ไฟเนี่ยค่าความประหยัดไฟอยู่ที่ หนึ่ง อ่า แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทต่อปีนะฮะ แอร์ Daikin นะครับ โมเดล อาร์ เค คิว นะฮะ สิบสอง ยู วี สอง เอส นะครับ อันนี้เป็นรุ่นโมเดลของคอยล์ร้อนเนาะ ถ้าหากเป็นโมเดลของแฟนคอยล์นะ ก็จะเป็น เอฟ ที เค คิว หนึ่งสอง ยู วี สอง เอส นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกระแสไฟที่กำหนดนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าจุดห้า แอมป์นะครับ แต่ถ้าหากว่า speed สูงสุดนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม แอมป์เท่านั้นเองนะครับผม
ส่วนสารทำความเย็นก็จะเป็น R สามสิบสอง นะ บรรจุอยู่ในเครื่องก็อยู่ที่ สี่ ร้อยสามสิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับ
ต่อมานะครับในรูปทรงนะฮะรูปทรงเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงที่ สวยงามหรูหรานะครับแล้วก็สามารถถอด รางน้ำทิ้งได้ด้วยนะฮะก็จะหมดปัญหาในเรื่องของท่อน้ำทิ้งตันนะครับ คือก่อนก่อนหน้านี้ฮะแอร์นะครับก็แอร์ของ Daikin เนี่ยจะถอดรางน้ำทิ้งไม่ได้เป็น body ติดนะฮะ ก็ได้กับการแก้ปัญหาปัญหานะฮะให้ถอดรางน้ำทิ้งได้นะเพราะว่าแอร์ที่ถอดรางน้ำทิ้งไม่ได้เนี่ย มันจะชอบมีปัญหาในเรื่องของ ล้างแอร์นะครับมันจะล้างไม่สะอาดนะครับแล้วก็ทำให้ถาดล้างน้ำทิ้งเนี่ยมันตันง่ายนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในรอบเครื่องกันก่อนเลยว่ารอบเครื่องนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนของ กระจังหน้านะครับตรงนี้นะเป็น แผงกั้น ใบพัดนะครับตรงนี้ฝาปิดนะครับเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติก ยืดหยุ่นได้นะครับยืดหยุ่นได้รู้สึกว่ามันจะ มีอายุการใช้งานตรงนี้ก็น่าจะประมาณสัก สี่ถึงห้า ปีประมาณนั้นนะถ้าหากว่าเจอแดดมากๆมันจะกรอบไปเองตามอายุการใช้งานของมันนะครับ ฝาปิดข้างๆนะครับตรงนี้ก็เป็น อ่า เป็นพลาสติกนะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมตรงนี้นะเป็นอลูมิเนียม เป็นเหล็กอลูมิเนียมบางๆนะครับ โอเค ในเรื่องของความเงียบนะฮะเสียงของคอยล์ร้อนเนี่ยแน่นอนว่าโคตรจะเงียบเลยบอกเลยคุณผู้ชมครับพูดถึงแผงคอยล์ร้อนนะฮะตัวนี้มันเป็นแผงคอยล์ร้อน อ่าอลูมิเนียมหรือว่าทองแดงตัวนี้เป็นทองแดงนะฮะคุณผู้ชมครับ
ช่างสุขสันต์ครบเครื่องเรื่องแอร์บ้าน